สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงความรักไตรมาสที่สี่นะคะ ของชาวราศีมกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมถึง สิบเก้า มกราคมนะคะ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตที่ราศีนี้ก็ดูได้เหมือนกันนะคะ สำหรับชาวราศีมกร อืม เริ่มต้นกันที่คนโสดเนาะ บอกได้เลยนะว่ามันเป็นช่วงของการที่คุณจะได้เจอใครสักคนที่คุณรู้สึกถึงการเป็นเนื้อคู่มาแล้วนะคะ <laughs> ในสามเดือนนี้ชาวราศีมกรคนโสดหลายคนก็คอนเกตล่วงหน้าเลยนะคะ เพราะว่าจะมี จะมีคนเดินทางมาหามาทำความรู้จักกับคุณ <laughs> ขอโทษนะคะ มาทำความรู้จักกับคุณ มาเรียนรู้คุณนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาไปในอนาคตที่แบบมันมันจริงจังมันอย่างยืน แต่ว่าด้วยความที่ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนหวาดระแวงเนาะ แล้วก็ก่อนหน้านี้อาจจะเจอใครสักคนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นแค่ตัวหมากตัวหนึ่ง เป็นแค่แบบการเล่นเกมเนี่ย มันเลยทำให้คุณรู้สึกระแวงกับกับ กับเขาคนนั้นที่กำลังเข้ามาหาเรานะคะ หลายคนเข้ามาแล้วกำลังพูดจาคุยกัน ทำความรู้จักกันนะคะกำลังแบบอยู่ในช่วงของการจีบกันอยู่ มันจะเป็นช่วงของภาวะของการที่ในช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าตัวเองมีเสน่ห์ มี power แล้วก็มีความ เออ เขาเรียกว่ามีความ เหนือชั้นกว่าเขาอะค่ะ เขาเรียกว่ามีอิทธิพลเหนือเขาเนาะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกอ่ะมีการเล่นเกม มีการแบบนู่นนี่กันนิดนึง แต่ว่ามันก็ด้วยความที่ก่อนหน้านี้คุณเจออะไรมาเยอะ คุณก็อาจจะยังไม่ได้เปิดใจให้เขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไพ่บอกว่าค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ แล้วความจริงใจของเขาเนี่ยก็จะทำให้คุณอ่ะเปิดใจกับเขาได้ในที่สุด ไพ่บอกว่าเขาคนนี้นะคะ อาจจะเป็นหนุ่มธาตุน้ำก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นหนุ่มที่มีอารมณ์ศิลปินค่อนข้างสูง มีวาทศิลป์แต่งตัวดี เป็นคนนุ่มนวลเอาใจเก่ง เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วคุณแบบ เออรู้สึกเหมือนฉันเป็นเป็นเจ้าหญิง หรือรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นแบบ ราชินีที่เขาพร้อมที่จะปฏิบัติเอาใจคุณนะคะ แล้วเขาก็เป็นคนที่แบบพูดเพราะชอบส่งเพลง ชอบแบบเขียนโพเอม ชอบแบบเออทำอะไรที่มันโรแมนติกโรแมนติกให้คุณนะคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบเออความรักครั้งนี้มันน่ารักดี แล้วก็ไพ่ก็บอกว่าเขาก็จริงจัง แล้วก็จริงใจนะคะ ที่จะเข้ามารู้จักคุณ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปกับคุณ สำหรับคนโสดสนิทที่แบบว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันยังไม่มีใครเข้ามาเลยล่ะ ปูบอกว่าให้รอไปก่อนนะคะ รอไปก่อนค่ะ ยังไงก็มีเข้ามาแน่นอน อาจจะเป็นความรักที่เข้ามาจากแดนไกล หรือเข้ามาจากเออแอปพลิเคชันหาคู่ก็ได้ จะมีการเทคคุยกันก่อน มีการเรียนรู้กันไปสักพักนะคะ เขาเขาถึงจะเดินทางมาหา หรือว่าค่อยออกเดทกัน แต่ในสามเดือนนี้ยังไงก็มีแน่นอนนะคะ ขอแค่คุณได้เปิดใจเนาะแล้วก็ เอออย่าเพิ่งเอาประสบการณ์แย่ๆก่อนหน้านี้ค่ะมาตัดสินเขานะคะคุณก็จะมีแนวโน้มที่ได้เจอความรักที่ดีได้รู้จักคนดีๆสำหรับในสามเดือนนี้เนี่ยมันก็จะเป็นความรักที่เขาเรียกว่าเพิ่งเริ่มต้นเพิ่งรู้จักมีความแบบ เออ ผีเสื้อบินวนอยู่ในท้องอ่ะเขาเรียกว่าเออก็จะมีความใจสั่นมีความตื่นเต้นมีความรู้สึกแบบมีความสุขอยู่อยู่อยู่ดีๆก็แบบยิ้มให้กับตัวเองยิ้มให้กับแบบมือถือยิ้มให้กับแบบอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่า มันก็เพิ่งเป็นการเริ่มต้นส่วนในอนาคตจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูดูกันอีกทีนึงนะคะแต่ว่ามันได้ไพ่แบบสี่ไม้เท้าเข้ามาเนี่ยปุ๊กก็มองได้เลยนะว่ามันก็เป็นเป็นช่วงเวลาของการที่แบบ เออเราก็จริงจังจริงใจ แล้วก็มีความรู้สึกถึงการคาดหวังที่อยากจะแบบมีความสัมพันธ์ที่จริงจังได้ในอนาคตค่ะแล้วมันได้แบบ สี่ไม้เท้าเข้ามากับ Wheel of Fortune เนี่ยปูว่ายังไงซะมันก็เป็นเป็นสัญญาณที่ดีเนาะที่มันจะมีความจริงจังมากขึ้นนะคะ อืมเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยถ้าถามว่าแล้วเขาจะเข้ามาตอนเดือนไหนปูว่าในประมาณตอนนี้ก็เดือนตุลาเดือนพฤศจิกาธันวาค่ะเราจะเริ่มเห็นอะไรที่มันชัดเจนขึ้นนะคะเขาจะเป็นหนุ่มธาตุน้ำและเขาไม่ได้อยู่ในธาตุน้ำเขาก็จะเป็นหนุ่มที่คารมดีจริงจังนะคะแล้วจริงจังจริงใจเราจะสัมผัสได้ถึงความแบบ อ่อนโยนในตัวเขาค่อนข้างเยอะค่ะ ไพ่ Oracle เข้ามาบอกว่า Let go of control issue นะคะ Healing family issue อืม Flirt <laughs> นะคะ ในสามใบนี้เนาะ Let go of control issue เข้ามานะคะ มันก็จะตรงกับไพ่ที่มันขึ้นเลยกับ Healing Family Issue ปูขอควบรวม เพราะว่ามันมีไพ่แปดดาบเข้ามา แล้วก็ไพ่สามดาบเข้ามา หลายคนนะคะ ก่อนหน้านี้น่าจะได้เจอกับความความสัมพันธ์ที่มีปัญหาค่อนข้างเยอะ มีความเครียด มีความกดดัน หลายคนอาจจะเจอปมที่ เขาเรียกว่าปมในใจที่เกิดจากครอบครัวในวัยเด็ก หรือว่าเกิดจากการที่ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้ เพราะว่าพ่อแม่เข้ามามีอิทธิพล หรือครอบครัวเข้ามามีอิทธิพล ค่อนข้างเยอะ ไม่ฝั่งเราก็ฝั่งเขา มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกลังเล รู้สึกแบบ จะยังไงดีว่ามันมันจะไปต่อดีไหม หรือว่ามันจะแบบ มันจบลงแบบเศร้าๆ มันจบลงแบบไม่ไม่ดีนะคะ ทีนี้พอมามีรักใหม่เนี่ย ไพ่ก็เลยขึ้นมาได้เฟิร์ตเข้ามาเนาะ พอมันเป็นไพ่นี้เข้ามาค่ะ มันก็เป็นลักษณะของการที่แบบว่า เออ มัน มันก็จะมีคนเข้ามาหาคุณอยู่แล้วแหละนะคะ มีคนเข้ามาหาคุณ เข้ามาให้คุณมีความรู้สึกถึงความแบบสบายอก ความสบายใจ มีการที่เข้ามาทำให้คุณมีความสุข มีการจีบกันอย่างที่ปูกล่าวไปข้างต้นว่ามันได้ The Sun เข้ามาด้วยอ่ะ อืม ยังไงก็ ก็ใจเราก็จะเบิกบาน ใจเราก็จะแบบ เอออบอุ่น เต็มไปด้วยความอบอุ่น เต็มไปด้วยความแบบ โรแมนติก เต็มไปด้วยความหวาน เต็มไปด้วยความละมุนละไม เป็นความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างที่จะแบบ เป็นพลังงานบวกมากๆนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่คนมีคู่ คนที่มีคู่เนาะ ก็ congratulation นะคะ เดี๋ยวปูขอนิยามคำว่ามีคู่ก่อน คนที่มีคู่ก็จะเป็นคนที่ เออมีคู่กรณี เป็นคนคุย คนจีบ หรือว่าเป็นคนที่แบบ เออเป็นแฟนกัน แต่งงานกัน สามีภรรยาอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ก็ต้อง congrats ก่อนนะ มันจะเด่นมากๆในเรื่องของคนที่มีคู่จริงจัง อาจจะแต่งงานแล้วเป็นแฟนกันแต่งงานกัน แล้วคุณอยากมีลูก ปูบอกได้เลยว่าในสามเดือนเนี้ยจะมีโอกาสที่การตั้งครรภ์ค่อนข้างสูงนะคะ สูงมาก สูงมากจริงๆ แล้วก็มีแนวโน้มว่าคุณอาจจะได้แบบเป็นเด็กผู้หญิงอย่างนี้ก็ได้อย่างที่คุณต้องการ แต่ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนคุณจะมีความแฮปปี้มากๆ ก่อนหน้านี้ค่ะ คนมีคู่หลายคนอาจจะพยายามมามาก นับไม่ถ้วนเนาะ นับครั้งไม่ได้ เสียเงินไปเท่าไหร่ เสียแรงไปเท่าไหร่ เพื่อที่จะแบบสร้างครอบครัวให้มันสมบูรณ์ สามเดือนนี้ค่ะ มันมีแนวโน้มมากๆนะคะ ที่จะมีความสมบูรณ์เกิดขึ้นในครอบครัวนะคะ อืม ก็คือแบบมีการแบบพ่อแม่ลูกพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างที่พวกคุณสองคนแบบ คาดหวังไว้ใฝ่ฝันไว้นะคะ แล้วก็มี มีความสุข <laughs> จะเรียกว่ายังไงดี ก็คือมันก็จะมีความสุขมากๆ แล้วก็เป็นอะไรที่ทำให้แบบครอบครัวแน่นแฟ้นกันมากขึ้น มีความเป็นแบบเห็นอกเห็นใจ การที่แบบ เออ เราก็จะมี เขาเรียกว่ามันเติมเต็มเราอ่ะ มัน fulfill เรานะคะ อืม แต่ว่าก่อนที่จะมีได้เนี่ย ปูอยากให้คุณไปหาหมออย่างสม่ำเสมอ ไปปรึกษาสูตินรีแพทย์เนาะ แล้วก็เออถ้าเขาให้ยามาอะไรการทำนู่นทำนี่ก็คืออยากให้คุณแบบไป ไปหาหมอ เขาเรียกว่าทำตามกระบวนการของเขาอะค่ะ จะเป็นเด็กที่เกิดมาจากความตั้งใจนะคะ ซึ่งก็เป็นไพ่แห่งความมีความสุขอะ ปัวอ่านไปปัวก็ยิ้มไปนะเนี่ยนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ สำหรับคนที่เป็นแฟนกัน เป็นคนคุยกัน ปูก็บอกได้เลยนะว่ามันจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ นั่นหมายความว่าเราเจอใครสักคนหนึ่งที่เรารู้สึกแบบ ใช่ ใช่มากๆ รู้สึกแบบโอ้ มัน มันคลิกกัน มันดีนะคะ แต่ว่ามันอาจจะเกิดปัญหาการเข้าใจผิดกัน หรือการที่แบบ ไม่ ไม่คลิกกันในบางเรื่องนะคะ ในเดือนนี้เขาก็ไพ่ก็บอกว่าอยากให้ลองปรับหันหน้าเข้ามาคุยกันนะคะ ถ้าเรายังอยากมีคนนี้อยู่ในชีวิตเนี่ย เขาก็ยินดีที่จะอยู่ตรงนั้น เขาก็พร้อมที่จะกลับมานะคะ กลับมาก็มาทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น เขาก็จะ มันจะมีการเข้าอกเข้าใจกัน มีการพูดคุย การวางแผน การพัฒนาความสัมพันธ์ไปในอีกระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็มีการที่จะแบบ เขาเรียกว่าเออจริงจัง มีความจริงจัง มีการเปิดตัวให้กับแบบเพื่อนฝูง คนนั้นคนนี้ก็รู้จักคุณ คุณญาติของคุณ พี่เพื่อนคุณก็รู้จักเขา มีการเข้าปาร์ตี้ มีการเข้าสังคม เป็นช่วงโมเมนต์ของการที่ความสัมพันธ์มันแน่นแฟ้น แล้วก็ แน่นแฟ้น แล้วก็พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ นะคะ ก็ดี ปูว่ามองว่ามันก็จากที่ก่อนหน้านี้เนาะ เราก็อาจจะมีการพูดคุยกัน หรือการที่แบบเออไม่ไม่ คิดมากน้อยใจไม่ค่อยแน่ใจว่าเอ๊ะที่เราคุยกันอยู่ที่เราคบกันอยู่เนี่ยเขาจะจริงจังกับเราแค่ไหนหรือว่าเขาคบกับเราใน status อะไรในสามเดือนนี้ค่ะปลายปีนี้มันจะเป็นลักษณะของการที่แบบว่าเออมีการฉลองปีใหม่ด้วยกันมีเขาก็จะทำอะไรที่มันแบบชัดเจนขึ้นให้เรามั่นใจได้เลยว่าเขาอะจริงใจกับเรานะคะแล้วเราก็จะแบบโอเคเชื่อใจเขา แล้วก็จะมีการพัฒนาความความสัมพันธ์ไปในในอีกขั้นที่มันจริงจังนะคะ Love yourself first Getting to know each other นะคะแล้วก็ wedding อือฮึ มันเป็นไพ่ที่ออกมาอย่างที่ปู กล่าวไปข้างต้นเลยอะ่ะอืมนะคะว่าก่อนหน้านี้มันก็อาจจะมีอะไรที่เขาทำให้เราแบบรู้สึกไม่ไม่สบายอกไม่สบายใจเนาะไพ่ก็เลยขึ้นมาว่าเออทำอะไรก็อยากให้นึกถึงความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักรักตัวเองให้มากๆนะคะแต่ดูจากไพ่แล้วเนี่ย getting to know each other เนี่ยมันก็อาจจะมีในเรื่องของการที่เราอาจจะเข้าใจเขาผิดไปหรือว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้หรือสิ่งที่เราแบบฝันไว้ว่าเอ๊ะเขาจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะคะลองเปิดใจคุยกันดูนะคะว่าตัวตนของเขาเป็นยังไงแล้วก็เออ ตัวตนของเขาเป็นยังไงความรู้สึกของเขาเป็นยังไงแล้วเขาต้องการอะไรแล้วเราก็ลองมาเปรียบเทียบกับความรู้สึกของตัวเองดูอะค่ะแล้วมันก็จะมีการปรับจูนกันนะคะเพราะว่าพอมันได้ไพ่ไพ่สี่เหรียญเข้ามากับได้ไพ่เอ๊ะขอโทษค่ะไพ่สี่ไม้เท้ากับไพ่เดอะซันเข้ามาปูก็ยังมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวเขาเองก็ยังพราว เขาเรียกว่าเขาก็ยังภูมิใจที่มีคุณแล้วก็ดีใจที่ได้รู้จักคุณแต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้หรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงเพราะฉะนั้นบางครั้งบางคราวเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เขาแบบ มีปฏิกิริยาหรือมีท่าทีบางอย่างที่เราไม่เข้าใจนะคะไพ่ getting to know each other มันก็เลยออกมาว่าเราลองรู้จักเขาแบบลึกซึ้งรู้จักเขาในแบบเชิงลึกดูนะคะแล้วเราก็จะเข้าใจเขาแล้วมันความสัมพันธ์มันก็จะเป็นเป็นไปในทิศทางบวกมากๆเราได้ไพ่ wedding อะ เนาะการได้ไพ่ wedding นี้ก็เราก็ยังอย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ หลายคนก็จะมีความจริงจังมากขึ้น มีการแต่งงานกัน มีการพูดคุยกันเรื่องการแต่งงาน มีการสู่ขอ หรือหลายคนก็กำลังจะเข้าพิธีนะคะในปลายปีนี้ นะคะ ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ย การได้ไพ่ wedding เข้ามาเนี่ย ปูก็มองว่ามันก็เป็นในในเรื่องของการที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันสมบูรณ์อย่าง อย่างภาพที่เราแบบคาดหวังไว้ตั้งใจไว้นะคะ ก็สรุปสั้นๆเลยว่าสำหรับชาวราศีมกรในช่วงสามเดือนสุดท้ายของปีเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เป็นพลังงานบวกมากๆเนาะบวกมากๆบวกมากๆจริงๆนะคะ ก็มีแต่ความสุขมีแต่ความสบายใจ มีแต่ความรัก มีแต่ความหวาน มีแต่ความโรแมนติก มีแต่ความแบบ รักตัวเอง ในขณะเดียวกันเราก็รักเขาด้วย เขาเรียกว่าเหมือนเรารักใครสักคนแล้วเราก็รักตัวเองด้วยอะมันจะเป็นความรู้สึกของการที่เออดีดีนะคะสำหรับปู ก็คือเวลาเรารักใครเราชอบรักคนอื่นมากกว่าตัวเองเนาะแล้วบางครั้งเราก็อาจจะรู้สึกแบบหงุดหงิดงุนง่านอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าการแต่ว่าในช่วงเนี้ยสามเดือนเนี้ยของชาวราศีมังกรคือเขาจะทำตัวน่ารักแล้วเขาก็จะทำตัวดีเขาจริงใจจนเรารักเขา พร้อมๆกับที่รักตัวเองไปด้วยอะค่ะ มันจะเป็นความรักที่มันมีการ develop มีการพัฒนาไปในอีกขั้นหนึ่ง แล้วเป็นไปในทิศทางที่ดีส่งเสริมกันเกื้อกูลกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน ก็สำหรับความรักของชาวราศีมกรก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ดวงรายเดือนเนาะ ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ